สวัสดีครับ วันนี้ OTractor อุดรธานีนะครับผม มีคูโบต้า M5000 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 51 นะครับ มีใบดันครับกับผานนะครับ แล้วก็โรตารี่นะครับ 1 ตัวนะครับ ให้ 3 ชิ้นเลย ตัวรถใบดันผานแล้วก็โรตารี่นะครับ ก็ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ยางหน้าคู่ใหม่นะครับ อันนี้ยางหลังนะครับ ก็เช็คพร้อมใช้นะครับผมราคานี้ โอเคเดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับ ติดง่ายนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เดี๋ยวดูไฮดรอลิกกันนะครับ ไฮดรอลิกปกตินะครับ PTO นะครับ PTO ก็ปกตินะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับ ครับ คูโบต้า M5000 นะครับ ตัวรถใบดันผานแล้วก็โรตารี่นะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ ตัวรถใบดันผานและก็โรตารี่เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถสวยๆนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับ ก็ ใครที่หารถไว้ใช้งานนะครับ ตัว 50 แรงตัวนี้นะครับ ก็คันนี้น่าจะคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าเหมาะกับการใช้งานนะครับ 50 แรง 295,000 บาท อุปกรณ์ครบ 3 ชิ้นเลยนะครับ สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม 0613911117 นะครับ 0613911117 นะครับ หรือมาลองขับกันได้นะครับอำเภอวังสามหมออุดรธานี อำเภอวังสามหมออุดรธานีนะครับผม 295,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถใบดันผานพวนแล้วก็โรตารี่เล่มทะเบียนชุดโอนนะครับ ส่งฟรี 200 กิโลเมตรนะครับผม